มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ พี เอส Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนนะคะ มีใครตามหารถมือสองคุณภาพพรีเมียมบ้างนะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยๆนะคะ พร้อมจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะคะ จะบอกว่าเครดิตดีก็ผ่อนสบายๆ ติดแบ็คลิสต์ก็ออกรถได้นะคะ มาออกกับ พี เอส กันนะ โอเคนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ก็ฝากกด subscribe นะคะ ช่องไว้ด้วยทุกคนนะคะ เรามีรถคุณภาพดีๆ ให้ดูกันอีกเพียบเลยนะคะ วันนี้พลอยจะพาดูนะคะ รถคันนี้เลยเป็น Mazda สอง High Connect ห้า ประตูเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะคะ รถปี สองพันสิบแปด คันนี้ไมล์วิ่งไปแค่ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย เท่านั้น ห้าหมื่นสามพัน ทุกคนนะคะ ไมล์น้อยจริงๆนะคะ เป็นไมล์แท้เลยนะคะ คันนี้ก็เป็นรถที่น่ารักนะ สีแดงนะคะ แม็กสวยๆนะคะ เดี๋ยวพลอยพาดูทุกจุดเลยนะคะ นี่ กระจังหน้าของเขาค่ะ เป็นลายเส้นโครเมียมนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ ด้านข้างเป็นแม็กสวยๆนะคะ แม็กคอสมิกนะคะ กับยางใหม่นะคะ ใส่ไว้ให้แล้วนะคะ กระจกค่ะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกแบบว่า อ่า อ่า wrap ลาย Kevlar ไปให้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ ด้านข้างเป็นกันสาด Used for Mazda สอง ตรงรุ่นนะคะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless ก็ unlock รถได้แล้วนะคะ มุมด้านหลังเป็นรถ ห้า ประตูแบบนี้เลยนะคะ แม็กเข้ากันสวยดีนะทุกคนนะคะ มีครีบฉลามด้านบนนะคะ ด้านในมีค้ำให้ด้วยนะคะ ปลายท่อเป็นปลายท่อไทเทนะคะ มีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ถึง สี่ ตำแหน่งเลยทีเดียว ไปดูภายในกันค่ะ เปิดมาปุ๊บหอมฟุ้งเลยทุกคนนะคะ นี่น็อตเดิมๆนะคะ รถน็อตเดิมๆนะคะ ของตัวรถนะคะ ตะเข็บนะคะ เป็นกึ่งแข็งกึ่งกึ่งนิ่มแบบนี้นะคะ กดปุ๊บเขาก็จะคืนตัวแบบนี้ นี่เลยนะคะ รถไม่เคยทำสีมานะคะ ทำเท่ๆนะคะ เอาไปเลย ให้ไปเลยนะคะ เบาะคันนี้พับได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้อีกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะของคันนี้นะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัดเย็บด้วยลายสปอร์ตแบบนี้นะคะ สลับกันนะคะ ลายผ้าต่างกัน สาม สีเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวพลอยนะคะ จะพาดูด้านในแล้วนะ ตื่นเต้นไหม คันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟ มีพรมยางเข้ารูปให้ด้วยนะคะ ทั้งคันได้ชุดนี้ไปก็คุ้มแล้วทุกคน นี่จ้านะคะ ไฟกลางเก๋ง ไฟหน้าเก๋งนะคะ มีพร้อมเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวพลอยนะคะ จะสตาร์ทรถดูกัน นี่เลยนะคะ โอเค นะคะ อันดับแรกที่อยากให้ดูเลยนะ ไมล์คือของเขานี่คือ ห้าหมื่นสามพัน สี่ร้อยห้าสิบห้า เป็นไมล์แท้เดิมนะคะ นี่นะจ๊ะ จอนะคะเป็นจอทัชสกรีนแบบ pop-up แบบนี้นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ได้หมดเลยนะ คันนี้มีปุ่ม Push Start ทุกคนใช้งานสบายนะคะนี่เพียงแค่พกกุญแจ Smart Keyless ไว้นะคะช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ Power Outlet อยู่ตรงนี้นะคะ ปรับแอร์ได้ที่ สาม ปุ่มตรงนี้เลยนะคะ ช่องแอร์ดีไซน์สวยๆ มากๆ นะคะ ตรงเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์นะคะ ขับในโหมดสปอร์ตก็ได้นะคะ ถัดมาข้างล่างตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ มี Navigator นะคะ แล้วก็เรานะคะมีโหมดในการแบบนี่ค่ะ Control Center ควบคุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Navigator แบบนี้นะคะ หรือจะกดปุ่ม Home กดปุ่ม Home ปุ๊บก็จะเปลี่ยนไปสู่ปุ่ม Home กดปุ่ม Entertainment ตรงนี้นะคะ ก็จะปรับเสียงได้เลยนะคะ คันนี้ Book Service นะคะ ยังติดรถภาษีพรบเราต่อให้นะคะ เดี๋ยวเราดูกล้องหลังกันนะคะ ว่าชัดแจ๋วขนาดไหน นี่เลยนะคะ กล้องชัดสมบูรณ์มากนะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานกันอีกหนึ่งคันนะคะ ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ Mazda สอง High Connect ห้า ประตู เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์น้อยๆค่ะ วิ่งไปแค่ ห้าหมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้ถ้าคุณมีแบบ คุณมีเครดิตดีๆนะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ตลอดสัญญาที่ แปดพันสี่ร้อย นะคะ รายได้ หมื่นหกพัน ขึ้นไปนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ยังไงก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เราตั้งใจคัดให้มาจากใจนะคะ ภาษีพรบต่อให้นะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะจ๊ะ โอเคทุกคนฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะนำรถดีๆ รถคุณภาพดีๆ มาให้ดูกันอีกแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ